สวัสดีค่ะ Welcome to SimplyGift วันนี้เราจะยังอยู่กันในซีรีส์ของดอกไม้นะคะ และดอกไม้ที่เราจะถักวันนี้ก็คือดอก Little Gem ทำง่ายมาก ใช้แค่ สาม แถวเท่านั้นเอง ก็ทำออกมาได้น่ารักน่ารักแบบนี้แล้ว ขั้นแรกนะคะ ให้เราถักโซ่ห้า เสร็จแล้วก็ถัก C เพื่อเชื่อมต่อเป็นวงแหวน C ตรงนี้ค่ะ ตรงโซ่แรก แล้วหลังจากนั้นตัววงเกสรด้านใน ให้เราถัก X เก้าหลักลงในวงแหวน X ที่หนึ่ง แล้วเราก็มาร์กไว้ แล้วก็แทงเข็มลงไปในวงแหวนตรงกลางนี้นะคะ ถัก X เก้าหลัก เอามาร์กออกนะคะ แล้วเราก็ขึ้นแถวต่อไป แถวที่สอง ถัก V หลักต่อหลัก สิบแปด หลัก แล้วเราก็จะขึ้นในส่วนของกลีบดอกแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนสี แถวที่สาม ถักโซ่สาม เสร็จแล้วก็ถัก สอง ที อาร์ ลงในหลัก ที อาร์ ก็คือ Triple Crochet นะคะ นี่คือ Triple Crochet อันที่หนึ่ง แล้วก็ Triple Crochet อันที่สอง ลงในหลักเดิมแล้วก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถัก C ในหลักถัดไป ทำแบบนี้ เก้ากลีบนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ง่ายมากๆเลย เราออกมาน่ารักด้วย ใช้ลูกเล่นในการเปลี่ยนสีที่แตกต่าง ชิ้นงานก็จะดูน่าสนใจขึ้นค่ะ ให้เป็นอีกหนึ่งไอเดียดอกไม้น่ารักน่ารักในการประดับชิ้นงานของคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ